สวัสดีครับผมหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับ ตอนนี้ วันนี้วันอะไรนะครับวัน พฤหัสหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับน่าจะเป็นวันพุธ อ๋อวันพฤหัสนะครับวันนี้ นะครับก็อยู่ที่เพิงพัก
พฤหัส
สวนตาเล็กนะครับสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับผม มาชมบรรยากาศในสวนในวันนี้พอดีผมมีภารกิจด้วยก็ก็คือ ต้องมาขุดนะครับเสาไม้อาหลวงให้เสาไม้แกนนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปขุด นะครับวันนี้มาก็เจออาหลวงอยู่ ข้างๆบ้านนะครับทำบันได นะครับก็เอาพวก อิฐนะครับที่อาหลวงทุบนะครับแล้วก็เอาไป ประดับเอาไปทำเป็นขั้นบันไดนะครับทางลงทางลงสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ก็ มานั่งที่เพิงพักก็จะได้ยินเสียงลูกเขียด นะครับนนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูนิดนึงครับว่าน้ำในสระของเรานี่เริ่มเริ่มจะมีแล้วนะครับเริ่มเริ่มจะมี แล้วก็เสียงที่ดังอยู่ก็คือลูกเขียด นะครับเหมือนกันนั่งกลางทุ่งเลยตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับอาหลวงเล็กนะครับสวนพอเพียงเรียกโควิด สิบเก้า นะครับผมสวัสดีครับ
ครับก็ถือโอกาสช่วงนี้ สวัสดีครับผมก็พอดีท่านพิธีกรก็เข้ามาช่วงผมทำงานอยู่พอดีครับก็ใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมครับสวยหรูอยู่แล้วผมทุกทุกวันทุกเช้าเสื้อผ้าเยอะหมดแต่แต่ละตัวนี้เข้าใกล้คนคนอื่นไม่ได้ก็อย่าว่ากัน
จิบกาแฟ ครับผม <laughs> ครับ
เพราะว่าวันนี้ผมก็มีเวลาไม่มันไม่ถึงกับว่างครับพอดีฝนก็ตกเยอะก็เลยถือโอกาส ทำบันไดทางนี้ครับเดี๋ยวค่อยค่อยให้พิธีกรก็พาไปดู
ครับผม
ทำบันไดขึ้นลงไปหาบ้านแล้วก็ลงมาที่สวน เพราะว่าผมมีเศษอิฐเก่าๆที่ผมตีไว้เมื่อวานซืนนี่เอามาดัดแปลงใหม่ประยุกต์ใหม่อยากให้มันเป็นของที่ทิ้งไร้ประโยชน์ก็เลยเอามาใช้ให้มีประโยชน์ก็เลยทำบันไดขึ้นมาเองพอได้เดินขึ้นเดินลงสวนทางกันไม่ต้องมีโอกาส ล้มพลาดลงมาครับเพราะว่ามันที่มันเป็นสองจังหวะอยู่
ครับผม
ได้ครับช่วงนี้จะไปดูบันไดก่อนก็ได้ผมก็นั่งกินกาแฟอยู่พอดีครับก็เชิญญาติญาติแขกๆนะครับแล้วก็
<laughs> แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับทุกท่านนะครับ
ครับผม
มาร่วมกินกาแฟกันทางอากาศก่อนก็ได้ถ้ามีโอกาสผมก็ยินดีตลอดนะครับ
ครับผม
ก็มีกันอย่างแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่หรูหรา
วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
อ่าฝนก็ตกเยอะผมก็พยายามเก็บโน่นเก็บนี่ปลูกกล้วยไปมั่ง
ครับผม
ได้ทุเรียนมาเพิ่มนิดๆหน่อยๆก็ปลูกไว้เผื่อว่าได้ได้รับผลกินในช่วงหน้านะครับ
ครับผม
ยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะเต็มร้อยแต่ว่าก็ต้องลองดูก่อนเพราะของผมก็ไม่เคยไม่เคยลองก็ต้องทำดูก่อนนะครับ ขอให้แฟนคลับให้กำลังใจก็แล้วกัน ผมก็มีกำลังใจไม่เหนื่อย สู้ไม่ถอยก็อย่างพี่ไม้พี่ลมพรนะครับ
<laughs>
เนี่ย แรงงาน จริงๆของผมนะครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรกลไม่ได้ใช้เครื่องมือทางการเกษตรเต็มที่ใช้จอบใช้เสียม
ความจริงวันนี้เห็นบอกว่าจะอยากจะร้องเพลงให้ให้ฟังสักเพลงด้วย แต่ว่า <laughs> เอาเอาทักนิดเอาทักนิดเอาทักนิดหนึ่งก็ยังดีครับพี่ไม้นะครับ
ได้ครับครึ่งหนึ่งละครชีวิตนะครับ สักท่อนก็ยังดีนะครับเยอะบางทีผมจำเนื้อไม่ได้นะถ้าร้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้นะโอกาสนี้นะ
ครับครับผม จะจะมีคอรัสก็คือลูกเขียดนะครับประสานเสียง
อ่าใช่ครับนั่นคือเสียงดนตรีผม
<laughs> ลองดูสักท่อนครับผม
จา กแดนอีสานบ้าเกิดเมืองนอ มาเล่นละครบทชีวิตหนัก เหนื่อยยากปานใด ใช้เงินแลกเงินละเช้าคำแต่มันต้องช้ำทำงาน
บัก
หาได้ไม่ พอ
ไอ้ยะ
เอาแค่นี้ครับเนื้ออาจจะ
โอเค
มันไม่สวยแล้วเพราะผมจำได้บ้างไม่จำได้บ้าง
<laughs> เราเราให้ให้ฟังน้ำเสียง
นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะร้องใหม่ก็แล้วกันเดี๋ยวผมต้องดูเนื้อก่อนนะครับโอเคนะครับ
ครับผม ครับ เดี๋ยวนั่งกินกาแฟนั่งคุยกันก่อนนะครับกับอาหลวงนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม
อ่าใช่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 ครับ อืม
ฟังเสียงลูกเขียดสักพัก
อ่าฟังเสียงธรรมชาติก่อนนะครับอ่า
<laughs>
เฮ้ยหมาพู
ครับโอเคนะครับเดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะไปดูบันไดนะครับที่อาหลวงทำอยู่ นะครับตรงนี้ก็นั่งกินกาแฟนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับมื้อเที่ยง มันฝนมันก็ยังตกพรำๆอยู่นะครับบางหมานวันนี้นะครับเราก็
บอกว่าของใหม่ดีกว่าอยู่ครับ
ขึ้นป่ายางไม่ได้นะครับอาหลวงก็ตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับได้ข่าวว่าแกตื่นตีสามขุดบันไดแล้วก็ขนอิฐมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับอาหลวง
เอาได้ได้ครับ
อาหลวงพร้อมแล้วนะครับไปดูบันไดทางลง
ไม่ต้องใส่รองเท้าแล้วลูกทุ่งเลย
เห็น เห็นบอกว่าจะจะทำป้าย
เอาพอดีมีทีวีครับผมมีทีวีอยู่
สวน อ๋อมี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 เออ
แต่ว่าต้องดูดูแค่จอทีวีนะครับผมมีทีวีไว้ดูเล่นนั่นแหละพอดีเป็นรื้อบ้านก็เจอเจอเอามาวางวางไว้อย่างนั้นเลยครับผมผมเป็นคนชอบสนุกด้วยเรื่องเครียดผมไม่มีอยู่แล้วครับไม่ซีเรียส
ให้ให้ดู เดี๋ยวไปดูกันครับผม อ่านี่นะครับดู
นี่เมื่อวานก็ซื้อสับปะรดที่ว่าจากเชียงรายมาลงครับ
ปลูกแล้วนะครับนี่นี่นี่ปลูกแล้วนะครับ
ปลูกแล้วปลูกแล้วครับ
ตกลงว่าสับปะรดอะไรนะปัตตาเวียไหมที่ว่าหลวงเฟสมาเมื่อวาน
เขาบอกว่าเป็นเป็นสับปะรดหวานมาจากจังหวัดเชียงรายครับ
ไม่ใช่เชียงรายครับเอ็นบอกว่าอุดร
อ่าอุดรเนี่ยทางทางอีสานนั่นแหละ
ครับผมนี่นี่ปลูกปลูกแล้วนะครับ
สั่งมารถ รถเคอรี่เขาก็มาส่งนี่ครับ
เห็นหรือเปล่าครับ
นั่นแหละ
นี่ครับปลูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับปัดปัด
ห้าสิบแขนง
ปัตตาเวีย
นั่นแหละ
เนี่ยมาดูบันได
ไอ้นี้อีกเจ้าหนึ่งนี่นี่ของตะลานครับเนี่ยตะลาน
ครับผม
ตะลานไอ้รวงข้าวเนี่ยฉายาเขาตะลานรวงข้าวเขาให้มา
อันนี้ใบยี่หร่านะครับไอ้รื้อมาจากที่ขุดบันได
ครับนี่ถ้ามีเต่ามีอะไรก็อร่อยมากครับมีกบมีอะไรแต่ตอนนี้เหลือแค่ใบยี่หร่าก่อนนะครับไม่ไม่มีกบยังได้กบใส่ไม้ครับ
<coughs> ดู เมืองอภิลูกคลักแล้วนะครับมาหลวง
ครับ
นี่ครับดูบันได
นี่ผมก็เก็บเศษพวกวัสดุมา
ครับผม
พอได้ขึ้นได้ลงแล้วก็นั่งเนี่ย ผมก็ทำขุด แล้วก็เอามาปู ปูพอได้เดินขึ้นเดินลงสวนทางกันครับ
ทางลง
มันเป็น
และ
มันเป็นที่ที่ลำบากก็เลยต้องแต่งตกแต่งไปตามเรื่อง
และ แล้วก็จะมีป้ายด้วยต่อไป
ครับที่ต่อไปก็พิธีกรบอกว่าให้ใส่ป้ายสักอันหนึ่งผมว่ากะว่าจะไว้ตามแถวกล้วยเนี่ยแต่ตรงนี้ต้องรอก่อนนะว่าเมื่อไหร่มีเวลาว่างผมจะออกไปทำครับ
นะครับ
ให้ร้านเขาจัดการให้ ชื่อละชื่อป้ายอะไรป้าย
สวนพอเพียงบ้านตาเล็กสวนพอเพียงเลี่ยงโควิดสิบเก้า
ครับอ่าก็ต้องเอาตรงนั้นกันครับเนี่ยสร้างไว้พอได้เดินครับเดินลื่นเดินลงก็สบายเนี่ยเดินผมเดินให้ดูได้แต่อย่ารีบเกินถ้ารีบเกินเดี๋ยวหัวขมำเอา
ครับ อันนี้มันยังยังไม่เสร็จนะครับยัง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 ไม่เสร็จ
อ่า เนี่ยยังต้อง ยังต้องตกแต่ง
ไอ้ที่ว่าเดินอยู่แล้วนะครับนู่นเป็นเป็นปูน
นั่นแหละ นี่นี่ของเก่าครับนี่
ทางทางลงสวน
แต่มันมันแคบไปครับ
ครับผม
ก็เลยต้องสร้างใหม่ให้มัน เดินขึ้นเดินลงเผื่อว่าหลายหลายคนสวนทางกันแบบสบายๆครับ
คือเผื่อมีคนมาประมาณ
อืม
เรารับไม่ ไม่เกินพันคนนะครับต่อวัน <laughs>
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมัน
อันนั้น พูดพูดพูดเล่นนะพูดเล่นคือถ้ามีมันต้องจำกัดนะครับบางทีก็วันละสิบคนนะครับวันละสิบคนใช่ไหมครับพ่อหลวง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สิบคนก็โอเคแล้วนะครับเยอะแล้วเพราะว่าพื้นที่เราไม่มากไม่มายนะครับผม
เอาเป็นเรื่องเรื่องธรรมชาติกัน
ครับ
ครับ
ก็เนี่ยครับต่อต่อไปก็จะได้มาตัดกล้วยกินสดๆเลยใช่ไหมครับพ่อหลวง
เนี่ย เนี่ยเครื่องมือผมก็แม็ก แม็กเสียมครับนี่มันจะแม็กโฮนะครับแม็กเสียมเนี่ยผมขุดกับตัวนี้ เพราะว่ามันลาดลาดลงมาผมก็ต้องตกตกแต่งแล้วก็เอาอิฐเก่ามาลอง
ครับ
ให้เป็นขั้นบันไดแล้วก็ได้เดินขึ้นเดินลงครับเอา
ครับเนี่ยเนี่ย
โอเคนะครับได้ดู
บางทีมาก็ได้ได้กินสดๆเลยหลวงใช่ไหมครับนี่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 
อืม นี่นี่นี่ เล็บมือนางครับ
ครับผม
พันหลังสวน พันสวีพันหลังสวนชุมพรนี่แหละครับเนี่ย
นี่นะครับสดๆเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยนะครับผม ก็ผลผลเราก็ผมก็ยังเฝ้าติดตาม ความ เอ่อเปลี่ยนแปลงนะครับของสวนพอเพียงเลี่ยงโควิดสิบเก้านะครับที่บ้านตาเล็กนะครับบ้านอาหลวงเล็กนะครับก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เสาวันนี้ด้วยนะครับที่เอ้าเดี๋ยวให้อาหลวงฝากก่อนดีกว่าครับฝากถึง
อ่า
เอฟ ซี ด้วยนะครับผม
ได้ครับ ก็ขอฝาก
อ่านะครับผม
แฟนคลับพี่น้องทุกๆท่านนะครับช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับช่องของหนุ่มพูลสวัสดิ์ตลอดไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดไปก็แล้วกันนะครับมีอะไรก็ค่อยติดตามแล้วก็ ค่อยดูผลงานของผมทีละเล็กทีละน้อยไปก็แล้วกัน
ครับผม
ยังไงผมก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้อย่างหลายๆนะครับ
ครับ
สู้ๆนะครับอ่าโอเคสวัสดีครับ
เยี่ยมครับผม ก็เดี๋ยวอาหลวงจะได้ไปนั่งจิบน้ำร้อนต่อนะครับ ฝนพรำๆเราก็ต้องจิบน้ำร้อนนะครับจิบน้ำร้อนไม่รู้จะกินอะไรกันนะครับเพราะอยู่ในป่าในเขา
ไหนเข้าเลย นุ่มทำเล่า
โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู เสานะครับที่อาหลวงให้นะครับเป็นเสาโรงรถเก่านะครับที่อาหลวง ทุบรื้อบ้านนะครับก็เลย แก เห็นว่าผม บางทีอาจจะได้ทำขนำข้างๆริมคลองที่ผมพักผ่อนอยู่นะครับแกก็เลยบอกให้เสานะครับเป็น แกนไม้ตะเคียนหินนะครับ ก็ นานแล้วนะครับอันนี้นานแล้วที่ที่ทำโรงรถอยู่นะครับสวยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับวันนี้ผมก็ต้องขุดด้วยนะครับนี่ นะครับนี่นี่นี่นะครับสวยมาก นะครับเป็นแกนไม้นะครับอันนี้เราก็ไม่ใช่เอาออกไปจากพื้นที่อุทยานนะครับเรา ก็ยังอยู่ในอุทยานนะครับไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับบ้านผมก็อยู่ในเขตอุทยานเหมือนกันนะครับนี่ ดูลายนะครับอันนี้ไม้ตะเคียนหินนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะลึกมากหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะมาขุด นี่นะครับ ลายสวยมากนะครับนี่ หายากแล้วนะครับนี่ถ้าเป็นในปงในป่าเลยหายาก
เดี๋ยวเพี้ยพุทธมา
นะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดียวแล้วผมไปแล้วนะอีกเดียว นะครับเป็นไม้โรงรถเก่านะครับนี่ แล้วหลวงแกก็ทุบบ้านนะครับทุบบ้านตรงนี้เพื่อที่จะได้พื้นที่ในการปลูก
ผมใช้รถ หกล้ออีกแล้ว
<laughs>
ใช้รถหกล้อเจ็ดเจ็ด
ซอกแซกทั้งวัน
แล้ว
แล้วก็อีกเสาหนึ่ง นะครับนี่ อันนี้ก็อีกเสาหนึ่ง นะครับบางทีถ้าไม่ได้ทำขนำก่อนผมว่าจะเอาไปทำไอ้ที่ผูกเปลริมริมริมคลองก่อนนะครับ เอาไว้นอนตอนเที่ยงๆนะครับสองเสาก็ได้หนึ่งเปลพอดีนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่อาหลวงปลูกทุเรียนเพิ่มเติมนะครับในสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า ของเรา
ลงกล้วยด้วยของ
นะครับของอาหลวงนะครับแต่ว่าผมก็มา มาต่ำเต้า <laughs> นี่นะครับ
รอบรอบเดือนเดือน
ทุเรียนนะครับต้นเมื่อวานอยู่นู่นนะครับนี่นี่ แต่ว่าไปเอามากี่ต้นนะครับ
ทุเรียนใช่ไหม
ครับ
ทุเรียนแต่ว่าชายภาษาบ้านเรามานะครับนะ
ครับผม
ผมสั่งสองย่างผมได้สั่งโต้สั่ง นมหมอกไง กาที่พาต้นครับ
สิบมาตอน
ของหนองแขวงปากสาบาม่านเจ้าของส่วนทุเรียน ม่อนทองและม่อนรองหนังหรือม่อนรองทองผมก็ไม่ทราบผมด้วยนะครับ
<laughs> ว่าเช้าผมต้องไปแล้วต้องได้แล้วแล้วแล้วเช้าแล้วแล้วแล้ว
จ้าจ้าจ้า
ปีแกวงปีแกวงนี่งานที่หลวงต้องทำนะครับต้อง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 เก็บนะครับทำความสะอาด
ครับ
ครับก็ต้องรื้อ
เพราะเวลานั้นผมต้องใช้เครื่องตัดหญ้าครับ
ครับผม
เวลาเครื่องร่อนมันจะไปโดนเราใบมีดแล้วก็โดนเท้าโดนมือเราด้วย
แล้วก็ เสานี้อาหลวงมีโครงการที่จะเอาไปทำขนำนะครับริมคลองนะครับเพราะว่าเราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์สูงสุด
พอเรารื้อย้ายเสร็จเราก็เรียบร้อยครับ
นะครับผมนี่นี่ ให้ดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยอาหลวงลงกล้วยหมดแล้วนะครับบริเวณพื้นที่ใหม่ที่อาหลวงทำอยู่นะครับหลังจากที่ ต่อต่อมาจากที่ที่เพิงพักนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับปลูกกล้วยปลูกทุเรียนเต็มหมดเลยครับ นี่ลงกล้วยแล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยเล็บมือนะครับหน่อสวยมาก นะครับหน่อสวยมากเลย เสียงผมวันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นหวัดๆนิดๆนะครับอากาศมันเปลี่ยน นะครับผม นี่นะครับสวย ตาม ตามหากล้วยกล้วยด่าง <laughs> นี่นะครับผมด่างด่าง ก็ ตอนนี้น้ำมา ฝนตกนะครับน้ำในคลองก็มาเห็นไหมครับดำปีเลยครับน้ำ ดูครับเห็นไหมครับน้ำ ก็ได้พื้นที่ในการปลูก นะครับทุเรียนเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยนะครับแล้วก็ ตาเล็กด้วยนะครับสวนตาเล็กนะครับบ้านตาเล็กสวนพอเพียงเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับแอดบางหมานคันทรีเขาสกเมืองคนดีนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ผมแล้วก็ตาเล็ก นะครับผมเราจะทำพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อที่จะต้อนรับนะครับ เพื่อนๆพี่น้องของเพื่อนนะครับหรือว่าแฟนคลับที่ต้องการอยากจะมาเที่ยวมาชมนะครับ เราก็เลยเริ่มต้นจากหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในระดับ สาม สี่แล้วนะครับผมเราก็จะดูแลต้นไม้ทุกต้นนะครับที่เราปลูก ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ให้เขาได้เจริญเติบโตนะครับแล้วก็ รอเพื่อนๆได้มาเยี่ยมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม ทุกกำลังใจนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตไปขุด นะครับไม้แกนไม้ตะเคียนหินนะครับแกนหลาเตาครับหายากหายากนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ ดูน้ำมา น้ำดำปีนะ